สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยนะคะ ที่เราหยิบมาจากคลิปของคุณหมอซันค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการฝังเข็มนะคะ ท่านพูดถึงเรื่องเอ่อการที่เราชอบเอาอาการป่วยหรือว่าการฟื้นตัวของเราเนี่ยไปเทียบกับคนอื่น เคยเคยเป็นไหมคะ แบบว่ารู้สึกแย่จังทำไมคนนั้นเขาเป็นคล้าย ๆ เราแต่แบบหายไวกว่า หรือเอ๊ะทำไมเรารักษาแล้วมันไม่ดีเท่าเขาเลย ความรู้สึกแบบเนี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นง่ายมากๆเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่เรากำลังป่วยๆอยู่เนี่ย วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกแนวคิดของคุณหมอซันจากคลิปนี้กันเลยค่ะ ว่าทำไมการเปรียบเทียบมันถึงส่งผลเสีย แล้วการปรับมุมมองแบบที่คุณหมอแนะนำเนี่ยมันดียังไง โดยดูจากที่คุณหมอเล่าให้ฟังเลย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเออจิตใจที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เราอาจจะกำลังอ่อนแอ แล้วก็วิธีที่คุณหมอซัน ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์สูงเนี่ย ท่านนำเสนอทางออกไว้ อืม ก็น่าพิจารณามาก ๆ ครับ มีมุมมองที่ลึกซึ้งดี ทั้งเรื่องการแพทย์ แล้วก็จิตวิทยาด้วยนะครับ
ปวดเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมเขาหายเร็วกว่า หรือแบบทำไมเขาตอบสนองกับการรักษาดีจัง มันกลายเป็นว่าทำให้เรารู้สึก อืม แย่ ท้อ หรือบางทีก็แบบน้อยใจตัดพ้อว่า โห ทำไมโลกไม่ยุติธรรมเลย
ครับ ซึ่งความรู้สึกแย่ๆ พวกเนี้ยเออมันก็เป็นผลมาจากการเปรียบเทียบนั่นแหละครับ ที่คุณหมอซันท่านก็ตั้งคำถามกลับมาตรงๆ เลยนะว่า คุณจะเปรียบเทียบทำไมครับ คือคำถามนี้ไม่ใช่ว่าท่านตำหนินะครับ แต่เหมือนเป็นการเอ่อกระตุ้นให้เราฉุกคิดมากกว่า ว่าเอ๊ะ การเปรียบเทียบแบบนั้นมันอาจจะกำลังทำร้ายใจเราเองหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้เหตุผลที่แบบฟังแล้วเก็ตเลย เข้าใจง่ายมากว่าทำไมเทียบไปก็เท่านั้น ท่านใช้คำว่าแต่ละคนมีต้นทุนไม่เท่ากัน
อืม ต้นทุน
ใช่ค่ะ ซึ่งต้นทุนในที่นี้ก็คือปัจจัยพื้นฐานของแต่ละคนทั้งหมดเลย ที่มันส่งผลต่อสุขภาพ การฟื้นตัว ซึ่งมันต่างกันมากๆ มาก ๆ ในแต่ละคนเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ปัจจัยที่ว่าป่วยมานานแค่ไหนแล้ว บางคนเป็นเดือน บางคนเป็นปีๆ หรือเป็น สิบ ปีก็มี แล้วเอ่อประวัติการรักษาที่ผ่านมาล่ะเป็นยังไง บางทีอาจจะรักษามาเยอะ แต่ยังไม่ถูกจุดหรือเปล่า
ครับครับ
วิธีการดูแลตัวเองก็สำคัญนะต่างกันอีก หรือแม้แต่อายุอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างนะคะ ป้าอายุ แปดสิบ การฟื้นตัวมันก็คงไม่เหมือนคนอายุ ห้าสิบหกสิบ อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การที่คุณหมอซันท่านเน้นเรื่องต้นทุนไม่เท่ากันเนี่ย อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะ ผมว่ามันสะท้อนว่าท่านเข้าใจความซับซ้อนของร่างกายของเราจริง ๆ แล้วก็เอ่อปัจจัยอื่น ๆ ด้วยนะ อย่างเรื่องจิตใจ เรื่องสังคมที่มันส่งผลต่อการฟื้นตัวได้หมด อย่างเช่น ความเครียดที่มันสะสมมานานๆจากการป่วยเนี่ย มันก็อาจจะไปกระทบเอ่อระบบประสาท หรือการตอบสนองต่อการรักษาได้เหมือนกัน การที่เราเข้าใจว่าต้นทุนเราต่างจากคนอื่นเนี่ย มันช่วยให้เราตั้งความหวังกับตัวเองได้แบบอืมสมเหตุสมผลมากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วให้เห็นภาพชัดๆนะคะ คุณหมอซันก็ยังเล่าตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงของท่านเองที่แบบโอ้โหแสดงให้เห็นเลยว่าท่านเก่งแล้วก็รักษาเคสยากๆมาเยอะจริง ๆ อย่างเคสคุณแม่ของคุณหมอเองเลยค่ะ ที่ท่านมีปัญหาเข่าเสื่อมระยะ สาม แล้วก็มีขาโก่งด้วย ซึ่งฟังดูก็ซับซ้อนนะคะ
ครับ ซับซ้อนมากครับ
แต่สุดท้ายค่ะ คุณแม่ท่านก็กลับมาเดินได้ดีโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลย
โห สุดยอดเลยครับ
หรืออย่างการเปรียบเทียบระหว่างคนไข้ที่ปวดเรื้อรังมาเป็น สิบ ปี กับคนที่เพิ่งปวดมาแค่เดือนเดียวเนี่ย บางทีนะคะ คนที่เพิ่งปวดอาจจะรู้สึกแย่ไปเลยนะ พอเห็นคนที่ปวดนานกว่าเขาหายดีแล้วทำไมเรายังไม่หายสักที ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเออมันเทียบกันไม่ได้จริงๆ
อืม ครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นคือเรื่องอายุค่ะ คุณหมอยืนยันเลยว่า ถึงแม้รีวิวส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันอาจจะเป็นคนวัยทำงาน สี่สิบห้าสิบเงี้ย แต่จริง ๆ ท่านก็มีประสบการณ์รักษาผู้ป่วยสูงวัยแบบ แปดสิบเก้าสิบ ปี ให้ดีขึ้นได้สำเร็จมาเยอะแล้วนะคะ
อ๋อ ครับครับ
เพียงแต่ว่าเอ่อท่านเหล่านั้นอาจจะไม่สะดวกมาให้สัมภาษณ์มาออกสื่ออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ อายุอาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดเสมอไปนะ แล้วคุณหมอก็มีความสามารถดูแลคนไข้ได้หลากหลายช่วงวัยจริง ๆ ค่ะ
ครับ การที่คุณหมอใช้ตัวอย่างจริงแบบนี้มันมีพลังมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเฉยๆ แต่มันเหมือนเป็นหลักฐานเป็นเคสจริง ๆ ที่ทำให้คำแนะนำของคุณหมอดูมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลย มันแสดงให้เห็นถึงทั้งประสบการณ์ ความเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละเคส และที่สำคัญเลยนะ ผมว่าคือความใส่ใจที่คุณหมอท่านมีให้คนไข้แต่ละคนจริง ๆ มันทำให้แนวคิดเรื่องเออหยุดเปรียบเทียบเถอะ มันดูสมเหตุสมผลแล้วก็ทำตามได้จริงครับ
ค่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่าเออการเปรียบเทียบมันไม่ได้ช่วยอะไร แล้วแล้วเราควรจะทำยังไงแทนล่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่คุณหมอซันให้เอ่อคีย์สำคัญที่แบบทรงพลังมากๆเลย ก็คือท่านบอกให้เปลี่ยนมุมมองไปเลย
เปลี่ยนมุมมอง
ใช่ค่ะ คือแทนที่เราจะมองความสำเร็จของคนอื่น อย่างคนที่เขาหายปวด คนที่ดีขึ้นแล้วเรารู้สึกแย่ลงเนี่ย ให้เราเปลี่ยนไปมองว่าความสำเร็จของเขานั่นแหละ คือแรงบันดาลใจเป็น inspiration เป็นกำลังใจให้ตัวเราเอง
อืม
ลองคิดแบบนี้ค่ะว่า เออ ในเมื่อเขายังหายได้ เราก็ต้องมีโอกาสหายได้สิ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณหมอก็ยังแนะนำเทคนิคเอ่อที่ออกแนวเชิงจิตวิทยานิดนึง ที่น่าสนใจมากคือ สวมการเป็นของเขา
สวมการเป็นของเขา
ใช่ค่ะ คือหมายถึงให้เราลองจินตนาการแบบชัดๆ เลยว่า ถ้าเราหายดีเหมือนคนนั้นแล้วอะเราจะรู้สึกยังไง ชีวิตเราจะดีขึ้นยังไง เป็นการสร้างภาพความสำเร็จในใจเราขึ้นมาเองเลยค่ะ
โอ้ เทคนิคสวมการเป็นนี่น่าสนใจมากครับ มันคล้ายๆกับหลักการ positive visualization หรือการสร้างมโนภาพเชิงบวก ที่เขาใช้กันในหลาย ๆ วงการเลยนะ เพื่อแบบเสริมกำลังใจ ปรับ mindset อะไรพวกนี้ การที่คุณหมอซันเอามาปรับใช้กับเรื่องการฟื้นฟูร่างกายเนี่ย ผมว่าท่านฉลาดมากครับ
ค่ะ
ท่านเชื่อว่าพอเรารู้สึกดีขึ้นทางใจแล้วเนี่ย มันอาจจะส่งผลบวกไปถึงร่างกายกระบวนการฟื้นตัวจริง ๆ ก็ได้
อืม
ส่วนคำว่าความรู้สึก vibration ต่ำที่คุณหมอใช้เนี่ย ผมเข้าใจว่าท่านพยายามอธิบายสภาวะจิตใจที่มันหดหู่ท้อแท้สิ้นหวังให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
การที่เราเปลี่ยนไปโฟกัสที่การสวมการเป็นคนที่หายแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเราพยายามยกระดับจิตใจหรือ vibration ของเราให้มันสูงขึ้น ให้มีความหวัง มีพลังใจมากขึ้น ซึ่งคุณหมอเชื่อมั่นเลยนะครับว่า มันจะช่วยให้เราหายปวดเร็วอย่างแน่นอน
ค่ะ สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยที่คุณหมอย้ำตลอดคือเจตนาจริง ๆ ที่ท่านพูดเรื่องนี้ ไม่ใช่การมาว่าหรือมาด่าใครเลยนะคะ
ครับครับ
แต่คือความหวังดี ความปรารถนาดีจริง ๆ ต้องการให้กำลังใจแล้วก็ชี้ทางที่ถูกให้ เพื่อเป้าหมายสุดท้ายคือเพื่อให้คุณหายปวด ซึ่งมันสะท้อนมาก ๆ เลยนะคะ ถึงความห่วงใยความเมตตาที่คุณหมอมีให้คนไข้จริง ๆ
ครับ เป็นวิธีการสื่อสารที่เยี่ยมมากครับ คือผสมผสานทั้งเรื่องการแพทย์ หลักจิตวิทยา แล้วก็ความเข้าอกเข้าใจในเอ่ออารมณ์ความรู้สึกของคนป่วยได้ลงตัวมากๆครับ แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มีเมตตาธรรมของคุณหมอจริง ๆ
ค่ะสรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันเจาะลึกแนวคิดของคุณหมอซันในวันนี้ สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้เลยก็คือพลังของการที่เราเท่าทันความคิดตัวเองนะคะ หยุดการเปรียบเทียบที่มันแบบบั่นทอนใจเราเอง แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือการเปลี่ยนมุมมองค่ะ ดึงเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นแรงบันดาลใจเป็นพลังให้กับเราแทน
ครับ ต้องชื่นชมคุณหมอซันจริง ๆ ครับ ที่ท่านสามารถกลั่นกรองประสบการณ์ ความรู้ที่ลึกซึ้งของท่านเนี่ยออกมาสื่อสารด้วยภาษาที่เอ่อเข้าใจง่าย ใช้ตัวอย่างที่จับต้องได้ แล้วก็ให้คำแนะนำเชิงจิตวิทยาที่เอาไปใช้ได้จริงด้วย มันเป็นแนวทางที่แสดงถึงความเชี่ยวชาญ ความเข้าใจในธรรมชาติของคนเรา แล้วก็ความตั้งใจจริงที่อยากจะช่วยให้คนพ้นทุกข์นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามชวนคิดที่เราอยากฝากไว้นะคะ คือแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนการเปรียบเทียบแย่ๆเนี่ยให้เป็นการสวมการเป็น หรือว่าดึงแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของคนอื่น แบบที่คุณหมอซันแนะนำเนี่ย เราจะลองเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตนอกเหนือเรื่องสุขภาพได้ยังไงบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออความก้าวหน้าในการงาน การเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ หรือเป้าหมายส่วนตัวอื่น ๆ ก็น่าสนใจนะคะ ลองลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ